ผมไม่รู้เลยว่าถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับผม ผมจะทำยังไง แล้วถ้าคุณครูของผมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมทหารที่คอยช่วยเหลือเราต้องบาดเจ็บล้มตายกันทุกวัน ถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวผมล่ะ ผมจะทำยังไง แต่ผมเชื่อว่าในสังคมไทยยังมีสิ่งดีๆ เพราะคนไทยมีน้ำใจ มาร่วมส่งแรงใจเพื่อให้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้ง
โครงการ สิบสอง สิงหามหาราชินี รวมใจทั่วไทย ห่วงใยชาวใต้ โดยกทมและกองทัพบก ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สิบสองศูนย์แปดห้าศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ รายได้ทั้งหมดจะนำขึ้นทูลเกล้าถวาย เพื่อช่วยเหลือจังหวัดชายแดนภาคใต้